เมื่อวานนี้เนี่ยได้อีกหนึ่งทีมที่ต้องตกชั้นตามขอนแก่นไป
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไทยลีกเตะกัน 2 คู่นะครับ นี่เป็นคู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดเจอกับการท่าเรือ
ใช่ค่ะก็นครปฐมอยู่อันดับ 15 การท่าเรืออันดับ 6 นะคะเปิดฉากมาได้ 12 นาทีค่ะเป็นนครปฐมนำไปก่อนผลงานของลูกโหม่งของฮามิฮุสเซนเนมาตินั่นเอง
ครับ แล้วก็ท่าเรือเนี่ยมาตีเสมอจากณัฐกิจโพสี
ใช่ค่ะ
ดาวรุ่งวัย 17 ปีนี่ 1-1 แล้ว
นี่ถือว่าเป็นอายุนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของการท่าเรือที่ทำประตูในไทยลีกได้นะคะ 17 ปีกับอีก 2เดือนค่ะ
ครับแล้วก็ไอแซคคอนนี่เนี่ยมงลูกตั้งเตะให้ท่าเรือนำ 2-1 นะครับแล้วก็ครึ่งหลังท้ายเกมนาทีที่ 90 เนี่ย
ค่ะ
เป็นเฟอร์กัสเทียนี่ทำประตูในช่วงนาทีสุดท้ายให้นครปฐมตีเสมอท่าเรือเป็น 2-2
แต่ก็ไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าแมตช์นี้นะคะก่อนเตะนครปฐมต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นค่ะสุดท้ายแล้วกลายเป็นทีมที่
ครับ
2 ที่ต้องตกชั้นจากรีโวไทยลีกฤดูกาลนี้นะคะเพราะว่าพวกเขาอยู่อันดับ 15 ซึ่งเป็นอันดับรองสุดท้ายเตะไป 28 นัดมี 22 คะแนนห่างจากพื้นที่ปลอดภัยก็คืออันดับ 13 ที่นะตอนนี้เป็นระยอง FC อยู่นะคะห่างมากถึง 7 คะแนนเหลือการแข่งขัน 2 นัดไม่พอจริงๆค่ะ
ใช่ ก็ห่างโซนอยู่รอดอยู่แต่อยู่ 7 แต้มเหลืออีก 2 นัดนะครับยังไงก็ไม่พอนะอุตส่าห์มาตามตีเสมอได้คือต้องยิงอีกลูกหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ชนะท่าเรือให้ได้นะครับส่วนท่าเรือตอนนี้อยู่อันดับ 6 มีอยู่ 42 คะแนนก็ตามอันดับ 5 ประจวบอยู่ 1 แต้มนะครับท่าเรือยังพอมีลุ้น top four อยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะทีมอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นให้ได้ก็คือหนองบัวพิชยะค่ะอยู่อันดับสุดท้ายที่ตกชั้นพอดีเลยนะคะอยู่อันดับที่
ท่าเรือ
14 ตอนนี้พวกเขามี 27 แต้มจาก 28 นัดส่วนโซนหนีตกชั้นอันดับ 12 นครราชสีมามาสด้า 31 คะแนนที่ 3 เป็นระยองค่ะ 29 คะแนนลุ้นกันเหนื่อยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเมืองทองเอาชนะอุทัยธานีไป 2-0 ได้ประตูจากปรเมศวร์
ค่ะ
อาจวิไลแล้วก็คณะคำยกเมืองทองได้มาอีก 3 แต้มนะครับอยู่อันดับ 7 มี 41 คะแนนส่วนอุทัยธานีไม่ชนะมา 4 นัดละตอนนี้อยู่อันดับที่ 10นะ
ค่ะ อัปเดตหัวตารางกันบ้างค่ะพี่ท็อปค่ะตอนนี้จ่าฝูงนะคะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ
ครับ
28 นัดมี 67 คะแนนค่ะทิ้งห่างอันดับ 2 ทรูแบงคอกอยู่ 4 แต้มแล้วก็ที่สำคัญเลยเหลือการแข่งขันอีก 2 นัดสุดท้ายนะคะ
ครับแล้วก็นัดต่อไปของบุรีรัมย์เนี่ย
ค่ะ
19 เมษายนไปเยือนราชบุรีนะครับถ้าบุรีรัมย์ชนะก็จะการันตีเป็นแชมป์
จะได้แชมป์นอกบ้านเลย
คือ 19 เมษาเนี่ยบุรีรัมย์กับทรูแบงคอกจะเตะวันเดียวกันแต่ว่าบุรีรัมย์จะเตะก่อนเตะเวลา
ค่ะ
18 นาฬิกานะครับไปเยือนราชบุรีส่วนทรูแบงคอกเนี่ยนัดต่อไปเล่นในบ้านเจอกับ BG ปทุม
ค่ะ
นะก็คือถ้าบุรีรัมย์ชนะก็จบหรือว่าถ้าไปสะดุดเสมอหรือไม่ก็แพ้เนี่ยต้องดูทรูแบงคอกด้วยถ้าทรูแบงคอกดันแพ้
ค่ะ
BG แชมป์ก็เป็นของบุรีรัมย์เหมือนเดิมนะ
เหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าอย่างทรูแบงคอกนี่เจอ BG ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่
ใช่
3 ด้วยนะคะ
ก็ BG เพิ่งไปชนะบุรีรัมย์มาเพิ่งไปบุกไปชนะบุรีรัมย์ได้เลยนะครับคือตอนแรกคิดว่าบุรีรัมย์น่าจะฉลองแชมป์ตอนเกมเจอกับ BG นี่แหละแต่ดันแพ้คาบ้านไป
ค่ะ ส่วนที่ 4 ก็เป็นราชบุรีนะคะถือว่าหนักเหมือนกันเลย 2 ทีมทั้งบุรีรัมย์ทั้งทรูแบงคอกนะคะโอ้ต้องติดตามกันค่ะ
ครับส่วนตกชั้นอย่างที่น้องกุ้งเรียนไปนะครับตอนนี้รู้แล้ว2ทีม